เหตุปัจจัยเพื่อความไม่รู้ความไม่เห็น และเหตุปัจจัยเพื่อความรู้ความเห็น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปุราณกัสสปะกล่าวอย่างนี้ว่า เหตุไม่มี ปัจจัยไม่มี เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย เหตุไม่มี ปัจจัยไม่มี เพื่อความรู้ เพื่อความเห็น ความรู้ ความเห็น ไม่มีเหตุ ไม่มีปัจจัย ดังนี้ ในเรื่องนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้อย่างไร ราชกุมาร เหตุมี ปัจจัยมี เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น มีเหตุ มีปัจจัย เหตุมี ปัจจัยมี เพื่อความรู้ เพื่อความเห็น ความรู้ ความเห็น มีเหตุ มีปัจจัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เหตุเป็นอย่างไร ปัจจัยเป็นอย่างไร เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น มีเหตุ มีปัจจัยอย่างไร ราชกุมาร สมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยกามราคะ อันกามราคะเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็น อุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งกามราคะ ที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น มีเหตุมีปัจจัย แม้ด้วยประการฉะนี้ ราชกุมาร อีกประการหนึ่ง สมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยพยาบาท อันพยาบาทเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็น อุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งพยาบาท ที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น มีเหตุมีปัจจัย แม้ด้วยประการฉะนี้ ราชกุมาร อีกประการหนึ่ง สมัยใด บุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยถีนมิทธะ อันถีนมิทธะเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็น อุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งถีนมิทธะ ที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น มีเหตุมีปัจจัย แม้ด้วยประการฉะนี้ ราชกุมาร อีกประการหนึ่ง สมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยอุทธัจจะกุกุจจะ อันอุทธัจจะกุกุจจะเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็น อุบายเป็นเครื่องสลัดออก ซึ่งอุทธัจจะกุกุจจะ ที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น มีเหตุมีปัจจัย แม้ด้วยประการฉะนี้ ราชกุมาร อีกประการหนึ่ง สมัยใดบุคคลมีใจฟุ้งซ่านด้วยวิจิกิจฉา อันวิจิกิจฉาเหนี่ยวรั้งไป และย่อมไม่รู้ไม่เห็น อุบายเป็นเครื่องสลัดออกซึ่งวิจิกิจฉา ที่บังเกิดขึ้นแล้วตามความเป็นจริง แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความไม่รู้ เพื่อความไม่เห็น ความไม่รู้ ความไม่เห็น มีเหตุมีปัจจัย แม้ด้วยประการฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมปริยายนี้ชื่ออะไร ราชกุมาร ธรรมเหล่านี้ชื่อนิวรณ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นิวรณ์เป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคต นิวรณ์เป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ บุคคลถูกนิวรณ์แม้อย่างเดียวครอบงำแล้ว ไม่พึงรู้ ไม่พึงเห็นตามความเป็นจริงได้ จะกล่าวไปยายถึงการถูกนิวรณ์ทั้งห้าครอบงำเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็เหตุเป็นอย่างไร ปัจจัยเป็นอย่างไร เพื่อความรู้ เพื่อความเห็น ความรู้ ความเห็น มีเหตุ มีปัจจัยอย่างไร ราชกุมาร ภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ เธอเจริญสติสัมโพชฌงค์อยู่ ย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงด้วยจิตนั้น แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความรู้เพื่อความเห็น ความรู้ความเห็น มีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ราชกุมาร อีกประการหนึ่ง ภิกขุย่อมเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธ น้อมไปในการสละ เธอเจริญธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์อยู่ ย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงด้วยจิตนั้น แม้ข้อนี้แล ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อความรู้เพื่อความเห็น ความรู้ความเห็น มีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ราชกุมารอีกประการหนึ่งภิกขุย่อมเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ เธอเจริญวิริยะสัมโพชฌงค์อยู่ ย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงด้วยจิตนั้น แม้ข้อนี้แลก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความรู้เพื่อความเห็น ความรู้ความเห็นมีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ราชกุมารอีกประการหนึ่งภิกขุย่อมเจริญปีติสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ เธอเจริญปีติสัมโพชฌงค์อยู่ ย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงด้วยจิตนั้น แม้ข้อนี้แลก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความรู้เพื่อความเห็น ความรู้ความเห็นมีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ราชกุมารอีกประการหนึ่งภิกขุย่อมเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ เธอเจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์อยู่ ย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงด้วยจิตนั้น แม้ข้อนี้แลก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความรู้เพื่อความเห็น ความรู้ความเห็นมีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ราชกุมารอีกประการหนึ่ง ภิกขุย่อมเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ เธอเจริญสมาธิสัมโพชฌงค์อยู่ ย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงด้วยจิตนั้น แม้ข้อนี้แลก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความรู้เพื่อความเห็น ความรู้ความเห็นมีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ราชกุมารอีกประการหนึ่งภิกขุย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ เธอเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อยู่ ย่อมรู้ย่อมเห็นตามความเป็นจริงด้วยจิตนั้น แม้ข้อนี้แลก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยเพื่อความรู้เพื่อความเห็น ความรู้ความเห็นมีเหตุมีปัจจัยด้วยประการฉะนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมปริยายนี้ชื่ออะไร ราชกุมารธรรมเหล่านี้ชื่อโพชฌงค์ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคโพชฌงค์เป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระสุคตโพชฌงค์เป็นอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบุคคลผู้ประกอบด้วยโพชฌงค์แม้อย่างเดียวพึงรู้พึงเห็นตามความเป็นจริงได้ จะกล่าวไปใหญ่ถึงการที่ประกอบด้วยโพชฌงค์ทั้งเจ็ดเล่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เมื่อข้าพระองค์ขึ้นภูเขาคิชกูฏ แม้ความเหน็ดเหนื่อยกาย ความเหน็ดเหนื่อยใจของข้าพระองค์ก็สงบระงับแล้ว และธรรมอันข้าพระองค์ก็ได้บรรลุแล้ว